อ่ะ อันนี้เป็นโหมดใหม่ที่กำลังจะเข้าใน patch สิบห้าจุดห้า นะครับ ชื่อโหมดว่า Ao Shin's Ascent นะครับ มันคือการสู้กับบอทเนาะ เนี่ย เป็นการไต่เขาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ไม่เหมือนโหมดทั่วไปก็คือเราจะมีเราจะมีผู้นำทาง ภาษาอังกฤษเหมือนจะเรียกว่าไกด์มั้ง ผมไม่มั่นใจเรียกภาษาไทยแล้วกันผู้นำทาง ซึ่งผู้นำทางถ้าคิดไม่ออกก็จริง ๆ มันจะไปคล้ายๆระบบ Legend แต่ก็ไม่เชิง ระบบ Legend มันคือมันคือมันเลือก augment ใช่ปะแต่นี่มันไม่ใช่ augment นะครับแบบผู้นำทางแต่ละคนก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันอะอย่างเช่น ถ้าคุณไม่ได้ซื้อ bundle เลยเนี่ยคุณก็จะมีแค่ Pantheon ใช่ไหม Pantheon บอกว่าเริ่มเกมมาพร้อมกับ Skyfall Mark ที่เคลื่อนย้ายได้โดยหลังผ่านไป Pantheon จะกระโดดไปยัง mark สร้างความเสียหายแก่ศัตรู blah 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 อะ
仲間にせんにじゅうご。
อย่างนี้ผมซื้อ part มาก็จะมียาสุโอะ กับเอ่อเกวนยาสุโอะบอกว่าตัวยาสุโอะเนี่ยจะช่วยคุณต่อสู้ในสนาม จากนั้นในด่าน สองสอง และ สามสอง ได้เลือก Dragon Spirit มาช่วยเขาต่อสู้โดยยาสุโอะสปิริตจะร่าย skill พร้อมกับยาสุโอะในตอนเริ่มที่เขาใช้ skill ซึ่งตัวอื่นก็จะปลดล็อกตามตามเลเวลเราเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยปลดล็อกที่เลเวลผจญภัย สิบห้า ก็จะปลดล็อกเบเกอร์แพนทิออนส่วน p o w f i แพนทิออนก็ปลดล็อกที่เลเวลสามสิบห้า ก็คือยิ่งยิ่งเล่นยิ่งปลดล็อกไปเรื่อยๆครับเนี่ยปลดล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลักๆหลักๆตอนนี้ก็จะมีแค่แพนทิออนโซอี้โซลากะแล้วก็ทีโมแล้วก็ตัวข้างหลังจะเป็นตัว skin เกวนนี่ทำอะไรได้ หลังชนะครบจำนวนกำหนด Battle Queen เกวนจะมอบรางวัลให้กับคุณเป็นไอเทมในใจฝูงชนส่วนหนึ่งจากทั้งอดีตและปัจจุบันเกวนดูน่าใช้เนาะ ติดตั้งเกวนไปแล้วก็ลองเล่นเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเล่นยังไง นี่ไง Ao Shin's Ascent นะครับปีนเขาด้วยความกล้าหาญตะลุยเข้าสู่โหมดผจญภัย PVE เล่นแบบคนเดียวใหม่เอี่ยมที่ซึ่งคุณจะปีนขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ต้องสาปแห่งขุนเขา ต่อสู้กับเหล่าบอสแชมเปี้ยนที่เปลี่ยนแปลงไป และชิงภูเขาลูกนี้คืนมาให้จงได้ พร้อมการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆจากโอชิน ปีนต่อไป แม้พ่ายแพ้รอบแต่โอชินจะช่วยบิดผันห้วงเวลาให้คุณได้มีโอกาสลองสู้อีกครั้ง รวมถึงมอบสมบัติเพิ่มเติมไว้ช่วยเหลือด้วยในโอกาสที่ยังมีเสมอ ผู้นำทางจากสวงสวรรค์เคียงข้างไปในการผจญภัยคือเหล่าผู้นำทางที่จะมอบพลังให้กับคุณได้หยิบยืมโดยทุกๆชัยชนะและการพ่ายแพ้บนภูเขา จะเพิ่มค่าประสบการณ์มากขึ้นแก่ track ผจญภัย เพื่อให้คุณได้เจอผู้นำทางใหม่ๆ รวมถึงสมบัติอื่นๆ ภายในเกม ถ้าเติมพาร์จะเก่งกว่าคนไม่เติมป่ะ อันนี้เข้าข่าย pay to win ใช่ครับ เติมพาร์จะเก่งกว่าคนไม่เติม ไม่แต่เราไม่ได้แข่งกับใคร มันเล่นกับตัวเอง ก็ให้เทียบเหมือน LOL LOL คนเติมพาร์กับคนไม่เติมพาร์ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวกูปิดตาก่อน แต่ก็ Ao Shin's Ascent อุ้ยสวยว่ะ นี่ไงเกวน ในรอบ สองหนึ่ง เกวนจะมอบของขวัญให้กับคุณ ไอเทมเป็นไอเทมในใจฝูงชนจากหนึ่งในอดีตและปัจจุบันและมอบให้เพิ่มหลังชนะรอบต่อสู้ทุกๆสี่รอบ ก็ยิ่งชนะยิ่งชนะยิ่งได้ไอเทมใช่ไหมมันเหมือน Toggle Trial เนาะก็คือเฮ้ยนี่ไงศัตรูเรา <laughs> ช่อง เหมือน Toggle Trial อ่ะก็คือเวลาเวลา planning phase มันไม่จำกัดนะครับ คุณจะทำอะไรกับ planning phase ก็ได้อ๋อนี่ไงโอชินมันเขียนอยู่ Ao Shin's Ascent ชนะบอสแชมเปี้ยนตัวสุด อุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ปรับแต่งบอสไม่มี ไม่มีตัวปรับแต่งบอสในโซนนี้ ก็คือกดได้แค่อันเดียว ปุ๊บการหรือมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยผลไม้ให้ Ao Shin's Ascent ชนะบอสแชมเปี้ยนตัวสุดท้ายในด่าน สามขีดหก เพื่อคว้าชัย การพ่ายแพ้รอบจะพาคุณกลับไปยังตอนเริ่มรอบ จนกว่าจำนวนชีวิตของคุณจะหมด ก็คือเรามีเลือดแค่สองหน่วย ดอกเบี้ยตอนเริ่มต้นที่ศูนย์ทอง แต่จะเพิ่มไปตามความคืบหน้า track การผจญภัยของคุณมี Golden Age ปะทำไมไม่มี Golden Age ปะนั่นน่ะปิ้งนี่ไหนช่องเหรอ <laughs> เฮ้ยคนดูเรากด pop cat ได้ด้วยอะ <laughs> กดตรงไหนได้อีกอะอ๋อกดได้แค่ pop cat อะ กดแล้วแมวมันก็ร้องเงี้ยวทุกตัว ping ระดับจิน <laughs> เออมันทำไมมัน ping เยอะกว่าเดิมวะไอ้ PVE นี่สี่ร้อยทุกทีไม่เคยถึงเลยสี่ร้อยเอ่อไอเทม ไอเทมดีสุดอะ นี่ไงอันนี้ไอเทมจากเกวนเฮ้ยใช่ขี้โกงชิบหายนี่ไงที่ที่ที่เป็นละไม้ถามอะว่าคนที่เติมกับคนที่ไม่เติมอะเนี่ยคนที่เติมคือมึงมี artifact ตั้งแต่สองหนึ่งอะ โกงปะอันนี้โกงปะ แค่นี้ก็โกงแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูอะเราเลเวลสามใช่ไหมบอร์ดฝั่งนู้นมัน กระจอกอะมันไม่เก่งอยู่แล้วอะคิดว่าน่าจะชนะได้อยู่แล้ว แต่ผมอยากไปเล่นไอ้นี่ว่ะ นะใส่บัตเตอร์ไปเลยเฮ้ยเธอ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมันไม่ใช่ถอดของไม่จำกัดนี่หว่าแค่นี้ต้องเติมแล้วเท่าที่ชม <laughs> ไม่มันเล่นธรรมดามันก็น่าจะมีวิธีผ่านมันไม่มีถอดของไม่จำกัดนะคนดู เอ้ยแล้วแมวมาบินบังอะไรไม่ซื้อแล้วสนามเนี้ย ขยันบินพับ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 ฮัลโหล อ่าบอร์ดช่องมันกากอะยังไงก็ชนะ ดูก็รู้แล้วเราไม่ต้องอัพดาวอะไรเลยมันไม่มีไอ้นี่ให้ด้วยเว้ย ไม่เหมือน Toggle Trial เลยเฮ้ยแมวบินอะไรคนดูใครจะซื้อก็ซื้อสนามเนี้ย อุ้ยมาอีกแล้วความท้าทายส่งสวรรค์ ซ้ายมือคาฮูนาฮูน่าศัตรูหนึ่งตัวแบบสุ่มได้รับ power up คาฮูนาฮูน่าให้ความสำคัญกับ marksman ก่อนคาฮูนาฮูน่าก็คือคาฮูนาได้รับเจ็ดบาทนะครับขวามือได้ตังค์เยอะกว่านะยี่สิบสองบาท ศัตรูสองตัวแบบสุ่มได้รับ Talisman of Ascension ศัตรูมันจะได้มันจะเก่ง talisman ได้ยังไง ยี่สิบสองบาทดิน้อง ใช่ปะล่ะ เราก็แค่ฆ่ามันก่อนที่มันจะได้ Talisman of Ascension ใช่ไหมทุกคนพวกคุณฟังคำผมไว้ เราแค่ฆ่ามันก่อนที่มันจะได้ใช้ Talisman of Ascension ฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่ามันอารมณ์เหมือนเป็น augment ของศัตรูปะ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้อุ้ยแต่ว่า late game เออว่า late game มีปัญหาปะวะ <laughs> ผมลืมคิดถึง late game เลย late game น่าจะมีปัญหาอยู่นะ ถ้าอยู่ดี bot bot มันแบบ เอ่อขี้โกงสามดาวมาหาเรา นี่ไงเห็นปะ เอาแล้ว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  ผมว่าผมโดนผมว่าผมโดน bot เล่นละถ้า late game มันโกเอ้ยเรามีดอกเบี้ยปะเนี่ยอ๋อเราไม่มีดอกเบี้ยนี่หว่า เพราะว่าตามคำอธิบายคือเราก็คือเราไม่มีดอกเบี้ยนะครับเห็นปะจนกว่าจะไม่ใช่หมดดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ศูนย์แต่จะเพิ่มไปตามความคืบหน้าของ track ผจญภัยก็คือยิ่งคุณเล่นเยอะดอกเบี้ยคุณยิ่งเยอะ อย่างตอนเริ่มมันคือเราไม่มีดอกเบี้ยแสดงว่ามันบีบให้เรา roll เหรออันนี้เหมือนบีบให้ roll เลยวะถ้าบีบให้ roll บีบให้ roll ยัดเคลไปเลยง่ายกว่าปะ มันจะคล้ายๆ Toggle Trial ไหมไม่คล้ายครับ Toggle Trial คุณเล่นรอบเดียว คุณลองตอบผมได้รอบเล่นรอบเดียวเบื่อยัง ลอง ลองตอบผมให้ชื่นใจว่าคุณเล่น Toggle Trial รอบเดียวอะเบื่อยัง ไอ้นี่มันไต่เขาไปเรื่อยๆนะ ไม่เคลกูไปไหนเนี่ย กูหาเคลเฮ้ย แตกแล้ววะ PVE ใหม่เหรอใช่ครับ PVE ใหม่ครับแต่ผมมีเคนเนนสองดาวเดี๋ยวนะมีกาเลนสอง ไอ้ขี้มันไม่สองดาวอะ โอ้โหแล้ว เหลือไม่เหลือตัวเก่งเลย อ๋อผมลืมกดไอ้นี่ อันนี้ตีครบเหมือนเดิมแล้วทำไมมีเวทเลนด้วยวะ บอทบอกผมขอโลก่อนถ้ายื้อจนติด talisman ผมน่าจะโดนลงโทษอยากไปเล่นบอร์ด legend ว่ะผมทำของโยเนรอไปแล้วนะสองดาวสักคนเพื่อเป็น legend ได้ไหมอุ้ย ไอ้เหี้ยเกวนขี้โกงอ่ะน้อง อันนี้คืออะไรนะอันนี้คือเซตที่แล้วอ่ะผมจำชื่อ trait ไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ Ink Shadow ป่ะ อันนี้ Shimmer หลังจากใช้ skill สร้างความเสียหายศัตรูติดเชื้ออันนี้คือ Shimmer ใช่ไหมอันนี้คือ artifact ปกติอันนี้เซตที่คือ ขี้โกงว่ะเออ Exotech ที่จำชื่อไม่ได้ลืมไปหมดแล้ว โกงว่ะผมชนะบอร์ดนี้ได้ไหมแบบแบบคิดว่าชนะได้โกงขนาดนี้ได้ไหมคุณยังไม่เติม เมื่อกี้มี Exotech มี Ink Shadow แล้วก็เอ่อ Shimmer Scale อันนี้ติดเชื้อ ขี้โกง <laughs> แต่เข้าใจได้มันเป็นโหมด PVE อ่ะก็ทำให้โกงๆไปเลยก็ได้มันไม่จำเป็นต้อง balance อยู่แล้วอุ้ยการเล่นเป็นอะไรอ่ะ เอฟเฟกต์ต้าน ซี ซี ครั้งแรกที่ได้รับเป็นบอสปะผมได้หมัดมาเพิ่มการเล่นนี่เหมือนบอสเลยว่ะขึ้นเวลกัน ไอ้ ไอ้นี่ไม่สองดาวอะ แล้วถ้าถ้าผมเล่น Gambit ในเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะสองหน่วยอ๋อก็คือเก็บเก็บแต้มได้เหมือนกัน Gambit เก็บแต้มค่าได้เหมือนกัน ไม่รู้เล่น Gambit เฮ้ย Ordinary เหรอถ้าเล่น Ordinary ถ้าเล่น Ordinary ผมเล่นผมเล่น Gambit ไม่ได้เล่น Ashe Gambit ไม่ได้ แต่ข้อดีคือแอชจะได้เลือดไม่เอาอยากเล่น Gambit เอ่อขายขายขึ้นไม่ได้ป่าวะ สามสิบบาทขึ้นไม่ได้น่าจะต้อง drop อย่างนี้แล้วก็ ไป ถ้าอยากซื้อพาร์ทถูกเติมที่ไหน Richman Shop เลยครับ อย่าให้มันติด talisman จริงๆเอสเรียวติด talisman ก็ไม่น่ากลัวนะการเล่นตายละ ผมคิดว่าเอสเรียวติด talisman ก็เฉยๆ ไม่น่ากลัวอะไร ไอ้เมื่อกี้อะไรอะ รถแมวขับผ่านคืออะไร one two five late game เดี๋ยวนะ augment สองทำไมมี one two five วะ ใคร balance เกม อ๋อไม่ต้อง balance อยู่แล้วครับไม่ต้อง balance ไม่ต้อง balance คนดูใคร balance เกม one two five กูหยิบอยู่แล้ว one two five ไอ้สัตว์ กูได้หลีซินด้วย กูได้หลีซินด้วยไอ้สัตว์เกมระเบิด duelist มานี่ ขายการเล่นมานี่เลย มานี่เลยน้องมานี่เลยแซบๆตรงนี้ ทุกอย่างที่ชอบมาอยู่ในนี้หมดทั้ง Gambit ทั้ง Shimmer อ่าคิดว่าบอร์ดนี้ชนะได้นะ สู้ไปเลย แต่ ping มากแล้วรอเข้าเซิร์ฟจริงไง เซิร์ฟจริงน่าจะมันๆเล่นแค่นี้ก็รู้สึกสนุกแล้ว Toggle Trial มันมันเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเพื่อให้คุณรู้จักตัวละครเฉยๆอะ เอาแล้วผมจะกดเดิมพันเท่าตัวได้ไงเอ่อขออ่าน Gambit หน่อยดิได้รับอัญมณีโดยการเดิมพันเท่าตัวจะได้รับอัญมณีมากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากแพ้อ๋อถ้าชนะเราได้เราได้มากขึ้นถ้าแพ้ถ้าถ้าคือเราต้องชนะไปเรื่อยๆ เราถึงจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆอยากขึ้นเวลอ่ะแม่งเอออยากขึ้นเวลไป roll เอาจริงเกมมันก็บังคับผม roll เหมือนกันนะเว้ยคนดู คือผมอยากขึ้นเลเวลไป roll ตัวละครแพงๆผมผมผมรีบรีบเล่นตัวละครแพงๆไม่ค่อยได้ปัญหาปัญหาคือมันรีบเล่นตัวละครแพงๆไม่ค่อยได้ใคร balance เกมอ๋อเราไม่มีในโหมดนี้นะเออโหมดนี้ไม่ต้อง balance อยู่แล้ว augment สอง one two five what the fuck อะ <laughs> อยากรีบขึ้นแปดไป roll แอดสองอะเฮ้ยแต่มันจะผ่านสามขีดหกแล้วนี่แปลว่าภูเขาแรกมันง่ายเหรอแต่ละอะไรกูอิง shadow ทุกอันเลยเฮ้ย <laughs> อยากมีของรีซินอะสร้าง balance ความเสียหายเวทได้รับโล่ป้องกันกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการไล่ skill ครั้งแรกจากนั้นเมื่อโล่ป้องกันหายไปการโจมตีของผู้สวมใส่จะฮิว อันนี้เนาะการโจมตีของผู้สวมใส่จะฮิวพลังชีวิตก็คือฮิวตัวเองและสร้าง balance ความเสียหายเวทกับศัตรูตัวนั้น อันนี้ดีสุดอะ เฮ้ยผม Gambit ห้าได้ Gambit ห้าคือเราจะได้อะไรได้จำนวนแต้มเยอะขึ้น อื นี้ นี้ เอ่อผมไม่มี item tank ใช่ไหมครับ แทงเหรอถ้าแทงแบบเร็วๆคือได้แค่นี้ แค่นี้เลยเพราะเรามี fighter เรามี carry แล้ว บอร์ดมันยังตัวหนึ่งบาทอยู่เลยอะดูยังไงก็ชนะ จากประสบการณ์ TFT สี่ร้อยห้าหกเกมผมอะไร จากประสบการณ์ตั้งแต่เซตหนึ่งของผม เดิมพันดิน้อง สู้ต่อ แสดงว่าที่เห็นใน dev drop ตอนนั้นไม่ใช่เซตเจ็ดแต่เป็นโหมดนี้ใช่ครับรอบนี้ไม่มีเซตอดีตนะครับสำหรับ TFT จะเป็นโหมดโอชินแทน อันนั้นเลยน่าจะง่ายปะอืมน่าจะง่าย เพราะมันบอกว่าให้ให้เราผ่านแค่สามขีดสามขีดเจ็ดอ่ะเอ้ยสามขีดหกเนี่ยสามขีดห้าแล้วเนี่ย ก็ยังชนะอยู่ดีอะ ถ้าบอทไม่เปลี่ยนบอร์ดก็ยังชนะอยู่ดีอะ มันคือบอร์ดแหละไม่ใช่นักเรียนด้วยซ้ำอะ บอร์ดบอร์ดอะยังไงก็ชนะ ตูม เปิดหีบ ไม่เปิดดิปะไม่เปิด ใครจะเปิดหีบอะ ใครจะเปิดฮัลโหล ไม่เปิดหรอ หมดนี้มีระบบดอกเบี้ยไหมโอ้ยอ่านไปเมื่อกี้ไงแต่เพิ่งเข้ามาใช่ไหม ดอกเบี้ยมีศูนย์บาทครับเนี่ยไม่มีเราต้องเก็บเลเวลตัวเรา เลเวลของโหมดเนี้ยไปเรื่อยๆเพื่อจะได้รับดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้ไม่มีดอกเบี้ยเห็นปะเนี่ยเงินพื้นฐานห้าบาทดอกเบี้ยศูนย์บาทเนี่ย เขียนชัดเจนนะศูนย์บาทอะมีที่ไหนดอกเบี้ยชนะแล้วปะ ปื้มชนะยังยังไม่ได้เปิดเลยกล่องอะอุ้ยอย่างนี้เอ้าชนะแล้วใช่ไหมง่ายวะ แต่มันด่านแรกด่านแรกเขาจะได้ ยังไงชนะแล้วคนดูยังไม่มี augment สามเลยชนะแล้วไอ้เกวนขี้โกง เกวนขี้โกงมาก นี่ไงเราก็ได้เราก็ได้เลเวลมาอันนี้เนี่ยปลดล็อกมีปลดล็อกโซอี้เอ่อนี่ไงปลดปลดล็อกดอกเบี้ยแล้วครับเลเวลสองได้ดอกเบี้ย สามบาท เลเวลสามมี component เนี่ยนะปลดล็อกมาเรื่อยๆแล้วก็เลเวลห้าปลดล็อกผู้นำทางโซลกะ อุ้ยของดีนะเนี่ยคุณดูนี่แหละเราเลเวลห้าแล้วครับแล้วภูเขาด่านที่สองก็เปิดขึ้นไปเรื่อยๆเติมเออเอาเกวน นี่ไงเนี่ยเราก็ไปด่านสองได้แล้ว ด่านหนึ่งเราผ่านหมดแล้วบอสหนึ่งทองอ๋อเนี่ยมันเขียนอยู่รายละเอียดโซนก็คือบอสจะเป็นแค่ตัวแค่ตัวละครบาทเดียวอันนี้นี่เนี่ยยากขึ้นเห็นปะ อ๋อนี่มันเขียนมันก็เขียนบอกนี่หว่า ก็คือตอนแรกเราจะเจอเราจะเจอช่องใช่ไหมครับบอสเป็นหนึ่งตัวหนึ่งบาทนี่บอสสองบาทแล้วก็บอสสามบาทบอสสี่บาทแล้วก็นี้เป็นบอสห้าบาทนี่ไงเยสเคก็คือยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆเท่ากับว่าหลังๆเราก็ต้องฟาร์มตัวเองไปเรื่อยๆครับแล้ว track ผจญภัยนี่นี่เราสามารถดู track ผจญภัยโอ้อุ้ยเชี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ตันในเลเวลแปดสิบอะ น้องไม่ต้องเล่นแล้วป่ะ TFT อ่ะ ไม่ต้องเล่น TFT แล้วป่ะครับ พวกคุณก็นั่งฟาร์มไปดิครับเนี่ยเนี่ยไม่มีเกวนจะมีภาพไหมไม่คุณก็นั่งฟาร์มไปดิมันก็คือการฟาร์มอ่ะเหมือนเกมทั่วไปแบบคุณนั่งฟาร์มไปอ่ะแบบพี่ผมสู้เอ่อคุณอาจจะค้างด่านอะไรอ่ะสมมติผมยกตัวอย่างอาจจะค้างด่านห้ารัวๆๆๆตบไม่ได้ก็แล้วไงครับฟาร์มไปดิครับฟาร์มเข้าไปครับพอยิ่งฟาร์มคุณก็ยิ่งเก่งยิ่งฟาร์มคุณก็ยิ่งเก่งยิ่งฟาร์มคุณก็ยิ่งเก่งไอ้เหี้ยเลเวลตันแปดสิบ แซ่บๆนะ ใช่เวลสิบไม่ผ่านนี่แปลกๆเออก็คือเกมมันทำมันตั้งใจมาให้ฟาร์มอ่าอีกสักรอบอีกสักรอบเรามีตัวละครเพิ่มเดี๋ยวขออ่านโซอี้ก่อนโซอี้มอบสมบัติแบบสุ่มให้กับคุณในตอนเริ่มต้นซึ่งอาจจะมีประโยชน์หรือไม่ก็ได้ <laughs> What the fuck รู้ subscription เหรอเริ่มเกมมาพร้อมกับ unit โซลกะโซลกะ Guardian โดยเมื่อไปถึงเลเวลหกมันจะตื่นขึ้นมาและได้รับรูปแบบพิเศษอีกครั้งโซลกะยังช่วย heal ทีมคุณในระหว่างต่อสู้ก็คือมีตัวมีโซลกะฟรีให้ผมอยากลองยาโซะ
Death is like the wind,
ขอลองยาโซหน่อย
always by my side.
ไปไปแถมแถมเป็นอันนี่ไงเอาไปขิงคุณไต่เขาเวลอะไรผมเวลแปดสิบ <laughs> เรามาไต่เขากันดีกว่าทุกคน แสบตาหน่อยนะสนามนี้นะครับยาโอทำอะไรได้นั้นลืมอันนี้เราต้องไปด่านอะไร เราต้องไปด่านสามขีดหกเหมือนเดิมเฮ้ยยาโซมันลงมาเลยวะไอเชี่ยแม่งเล่นยาโซได้แล้วเล่นยาโซได้เลยอะ เมื่อยาโซร่าย skill Dragon Spirit ตัวใดก็ตามที่สามารถใช้งานได้จะได้ skill พร้อมกับเขาโดย Dragon Spirit แต่ละตัวจะมี cooldown แปดวินาทีในระหว่างการร่ายแต่ละครั้งได้รับ Dragon Spirit ตัวใหม่ในรอบ สอง สอง และก็ สาม สอง อันนี้ถ้าผมขายตัวละครนะ เฮ้ยขี้โกงเลยดิคือถ้าเรามีดอกเบี้ยเรามันก็ง่ายขึ้นไปเรื่อยๆดิเนี่ยใช่ปะ มันก็ง่ายไปเรื่อยๆนะสมมติต่อสู้ไอ้ยาโซไปสู้ <laughs> สู้ได้ไหมเนี่ยยาโอจ้า <laughs> ปัญญาอ่อนนะน้อง <laughs> ขี้โกงขี้โกง อันนี้เราเลือกบอสใช่ไหมครับว่าเราจะ ว่าเราจะอยากเจอบอสใครมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าการเจอบอสแท้งกับเจอบอส carry อะไรมันง่ายเหมือนกันเจอบอสแท้งมันมักจะง่ายกว่าเสมอครับ ขออนุญาตให้บอสเป็นเชนนะครับผมมีถอดของเออมีถอดของทองด้วยวะยังผมอยากเล่นแกมบิดเหมือนเดิมว่ะเวลสี่ปลดที่ถอดของทองอ๋ออ๋อโอเครีคอมบูเลเอ้ยแล้วใส่ยาโอได้ป่ะยาโอมันศูนย์บาทน่าจะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวกู test แม่ง bug อีก test ไหมคนดู test ไหม test ไหมเพราะว่ายาโอได้ไหมคิดว่าไม่น่าได้เฮ้ยเนี่ยได้ปะไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นถ้าได้มันจะขึ้นรูปเห็นไหมขึ้นรูปเคลขึ้นรูปอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ขึ้นยาโซ ไม่น่าได้อยู่แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าทำอะไรยาโซได้ item มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วเห็นปะมันล็อก มันล็อกไม่ให้ใส่ item เนี่ยช่องที่ใส่ไม่ได้ถ้า bug เกมกาก ไม่จะ test ไหมควร test ไหมเนี่ยช่างแม่งไม่อยาก test อะ อยากได้เงินอะเอาเงินมาอยากขึ้นเวล One two three ตอนนี้ผมมีดอกเบี้ยนะคนดู ยังอีกเหรอผมยังดอกเบี้ยศูนย์บาทอยู่เลยวะแม่งเก็บตังค์ไปก็ทำหาอะไรไม่ได้ Don't have ดอกเบี้ยครับ bro ยาโซมันถือว่าเป็นอะไรอะ fighter สายโจมตี บอร์ดฝั่งนู้นเป็นไอ้นี่แน่เลยวะเดอะคูแน่เลย เพราะว่าบอสเป็นเชนเฮ้ยอย่างนี้เราก็มียาโซสองตัวเด <laughs> ยาโซใน part กับกับยาโซสามบาท เป็น double ยาโซ อุ้ย อะไรอะ Elder Dragon ฟาดพื้น ไอ Earth Earth Dragon ฟาดพื้นใกล้เป้าหมายของยาโซ stun ศัตรูทั้งหมดในระยะ สอง ช่อง เป็นเวลา สอง วินาที และพันธมิตรทั้งหมดในระยะ สอง ช่องจะได้รับโล่ป้องกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากพลังสูงสุดเป็นเวลา สาม วินาที Fire Dragon หลังจากผ่านไปสักครู่หนึ่ง Fire Dragon จะพุ่งสู่ทะยานใส่ศัตรูกลุ่มใหญ่ที่สุดสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยบวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดเป้าหมายรวมถึงเผา และทำให้ติดบาดแผล สิบ วินาที อีกทั้งทีมของคุณจะได้รับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ที่ stack ซ้อนทับกันได้จนจบการต่อสู้ Water Dragon Spirit Water Dragon ปลดปล่อยคลื่นน้ำสี่ลูก หนึ่ง ลูกใส่เป้าหมายของยาโซโอะและลูกที่เหลือใส่ศัตรูแบบสุ่มแต่ละครั้งสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยบวก สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังสูงสุดของเป้าหมาย และฉีกกระชากเป็นเวลา สิบ วินาที อีกทั้งทีมของคุณ ก็คืออันนี้ถึก ซี ซี อันนี้ damage ตรงๆ อันนี้ damage เวทเลือกได้เลย บึ้ม อ๋อ นี่ไงยาโซก็เป็นแบบนี้ก็คือมีของยาโซโอะแล้วเพิ่มดาวยาโซยังไงวะ <laughs> ผมอยากเพิ่มดาวรุ่นพี่ยาโซโอะมีวิธีเพิ่มดาวให้ผมปะ
Another fight, another fee.
Another fight another น่าจะตามด่านปะอ่ะเป็นไปได้ ด่านสองสองกับด่านสามสองเราจะเลือก dragon ได้ ก็คือเหมือนเป็น skill ติดตัวยาโซ นี่ไงเนี่ยมังกร เชี่ยมันเรียกหุยทำไมมันตั้งใจทำจังอ่ะน้อง มันมีมังกรโผล่มาเลยอ่ะ balance patch ตั้งใจแบบนี้หน่อยได้ไหม อันนี้เหมือนเลือกความท้าทายเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายมืออิสไคบอกว่าศัตรูอัญเชิญศัตรูอัญเชิญผู้กล้าเวทมนต์ จากอีกจักรวาลมาช่วยพวกเขา โดยผู้กล้าจะมาพร้อมกับจูกันเลต Hand of Justice และอัปเกรดในร่างสองดาวในด่านสามก็คือเราจะเจอเอ็กโคใช่ไหม อัญเชิญ Elder Dragon แสนทรงพลังโดย Elder Dragon มีเลือด ห้าพัน หน่วย และพลังโจมตี สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย มันก็ต้องเอายากๆดิน้องใช่ปะล่ะ ยากๆแค่พี่ได้สี่สิบบาทตรงนี้แต่พี่ขอยากๆพี่ขอยากๆไอ้เหี้ยเลือด ห้าพัน กูฆ่าไงต้นเกม <laughs> เล่นเดอะคูรีโลแม่งเลยปะ อันนี้มันยากไปเหรอวะ ผมว่าอันนี้ยากไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา roll กันเดี๋ยวเรา roll กัน ordinary ไม่เอาพี่ต้อง roll เลยใช่ อันนี้เราอันนี้ยากเกินนี่แค่เลือดห้าพันฆ่ายังไงฆ่าไม่ตายเด้ออันนี้มันฆ่าไม่ตายเด้อเลือดห้าพันเนี่ย ไปเลยคอม reroll ที่ทุกคนไว้ใจ ฮิตหน่อย Nakama ไม่มีคนซื้อดักก็ยังไม่ฮิตหรอ
Victory awaits.
ไอเชี่ยกูถามจริง <laughs> เล่นกับบอทยังไม่ฮิตอีกเหรอ พี่เล่นกับบอทพี่ยังไม่ฮิตอีกเหรอครับ โอ้น้องเอาดีดีเออ แซกซื้อทำไมวะ แซกไม่ซื้อ กับบอทยังไม่ฮิตอีกเบอ แม่งแล้วแม่งไม่ฮิตจริงด้วยประเด็นโอ้ไม่ฮิตอ่ะไม่สามเลยอ่ะเอ่อมังกรยืนฝั่งนี้เลยนะยาโอต้องไปล้วงมังกร อ่ะไป ยาโอนี่ดูดูยาโอเรียกมังกรดูดิชิมันตั้งใจทำอะไรขนาดเนี้ย โอ้โห เรียกมังกรนะล่าสุด TFT เรียกมังกรได้แล้วอะ นี่มีโล่ขาวมาบล็อกแล้วโดนซีซีจากยาโซ นี่แน่นี่แน่ อันนี้น่าจะน่าจะชนะได้อยู่ หกเจ็ดแปดรอบหน้าต้องโลใช่ไหมโลให้สามดาวเพราะเดี๋ยวผมจะขึ้นเลเวลหกเอ้ยเลเวลห้า เดี๋ยวมันเจอน้อย แล้วโอได้มายังไงได้มาเติมพาร์ทครับ เฮ้ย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  เรามีแค่สองชีวิตนะ เอาละเอาละ เอาละคนดูอย่างนี้ก็ยากละ <laughs> อย่างนี้ก็ยากละ อุ้ยโอ้โหเฮียเกมมันอันนี้เรียกสงสารหรือสงอะไร
For tranquility.
สงสารหรือสมอะไรคนดู
Another fight, another fee.
สงสารหรือสมอะไร ขัดขัดหนึ่งขัดมาไฟหนึ่งขัดมาไฟหนึ่งโอ้ไม่เจอผมอยากเกมมาไฟแล้วดุบมาไฟไปเลย ยุบยะดุบยะโอได้ปะ <laughs> ดุบยะโอก็ไม่ได้ เกมสมเพศครับ เราเรากลับมาอยู่ด่านเดิมนะ เหมือนมันให้อยู่ด่านเดิมเพื่อแก้เกมว่าแบบเออคุณจะแก้เกมยังไงอะไรเงี้ย แทนที่จะให้สีฟ้าสองอัน <laughs> เอ้าเขาไม่ได้กะให้เล่นรีโลหนึ่งบาทว่าเอา มันก็เล่นได้หลายแบบไงแบบเมื่อกี้เราได้สี่สิบบาทเราอาจจะขึ้นเลเวลหกเลเวลเจ็ดเล่นตัวแพงๆก็ได้ไง ก็เกมก็มีทางเลือกให้
For tranquility.
เออเขาได้ สินเฉาสองดาวมา เชี่ยมอไฟผมไปไหนผมอยากได้มอไฟแล้วดุบมอไฟไปเลย อืม ในตัวแท้งผมเหมือนเป็นยาโซอะ เมื่อก่อนแม่งเลือดเยอะจัดเลยวะ นี่ไงโอตัน โอตันตรงนี้ โอเคชนะไม่มีโอแพ้ ผมกล้าพูดว่าถ้าไม่มีโอผมแพ้เพราะยาโอตันให้เราตันให้เราโล่ขาวบล็อก บอสมาแล้วคนดูบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว เก็บดุบมอไฟไปเลยดุบมอไฟไปเลย ดุบมอไฟไปเลยไม่มีผลไม้มอไฟด้วย เอลเดอร์แพ้มังกรดินนี่ นี้ผมก็ได้ผลจากเดอะคูแล้วปะ ได้ เอ็กซ์ พี ตอนโลแล้ว เอ้าทำไมซิลเวอร์อยู่เนี่ย ผม เมาส์เมาส์ผมไปลากซิลเวอร์ตรงไหนตอนไหน เมาส์ผมไปลากซิลเวอร์ตอนไหน ลากตอนไหนอะ